ห้า ราศีมีเกณฑ์รวยครึ่งปีหลัง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้า ราศีดวงการเงินดีถึงดีมาก มีโอกาสร่ำรวยช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้แก่ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน ชาวราศีพฤษภ ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆของชาวราศีพฤษภ เงินทองไม่ขาดมือ รายได้เข้ามาเรื่อยๆ หมุนเงินได้คล่องมือ ไม่มีขาดช่วงอย่างแน่นอน ถ้าดาวพฤหัสบดีทับดวงของใคร คนนั้นมีโอกาสพลิกชะตากลายเป็นเศรษฐีได้เลย ควรวางแผนการเงินให้ดี ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ การเงินถือว่ามีความโดดเด่นอย่างมาก รายได้ผลประโยชน์ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ขอให้ระวังเรื่องการโดนเอารัดเอาเปรียบ โดยเฉพาะการให้คนยืมเงิน เพราะมีเกณฑ์โดนชักดาบได้ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก ดวงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ หากคุณหวังเรื่องเงินทอง ยังมีโอกาสสมหวังอยู่ แต่หากจะลงทุนหรือทำอะไรเสี่ยงๆ ด้านการเงินขอให้นั่งทับมือไว้ก่อน เพราะมีโอกาสได้ไม่คุ้มเสีย ดวงมีเกณฑ์ได้โชคลาภ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร การเงิน ดวงดีสุดใน สิบสอง ราศี เรื่องเงินทองผลประโยชน์ โชคลาภยังมีเข้ามาให้ชื่นใจเรื่อยๆ แต่จะมีเรื่องรายจ่ายที่เข้ามา บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ต้องจ่ายแบบกระทันหัน แถมมีเกณฑ์ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ ราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุม ดวงการเงิน ช่วงนี้รายได้เข้ามาเรื่อยๆ แม้ว่าจะยังไม่มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา แต่ในช่วงนี้ ต่อจากนี้ไป จะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องการเงิน ขอเพียงอดทนรออีกสักพักเท่านั้น ชาวราศีกุมมีโอกาสมีเงินเก็บมากขึ้น แถมยังมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของชิ้นใหญ่อีกด้วย เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน หนึ่ง การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภ เงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง สอง การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ